แสงสว่างที่ปลุกเราทุกเช้าให้ตื่นลืมตา คงเป็นเรื่องปกติที่มนุษย์ทุกคนต้องพบเจอในชีวิต แต่อีกมุมของผู้คนที่อยู่ในโลกมืด แสงสว่างเพียงเล็กน้อย ก็อาจเปลี่ยนโลกทั้งใบ ให้กลับมามีความหมายได้อีกครั้ง นี่จึงเป็นที่มาของพลังแห่งความร่วมมือ จากโรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้ว และพันธมิตรทั่วประเทศ ที่ร่วมกันออกเดินทางเพื่อมอบแสงสว่างให้ผู้คน โดยไม่หยุดพัก
Chance for Sight ตอน สิงหาคม 2568 เดือนที่เต็มไปด้วยการเดินทาง เพื่อพาผู้คนกลับมาพบแสงสว่างอีกครั้ง ทุกสุดสัปดาห์ในเดือนนี้ หน่วยผ่าตัดต้อกระจกเคลื่อนที่โรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้ว ออกเดินทางไปพร้อมกับพันธมิตรหลากหลายพื้นที่ 3 องค์กรเพื่อสังคมในกรุงเทพมหานคร 1 โรงพยาบาลในภาคเหนือ 2 โรงพยาบาลภาคอีสาน และอีก 1 โรงพยาบาลในภาคตะวันออก ทุกแห่งคือแรงกายแรงใจที่ทำให้การผ่าตัดครั้งนี้เกิดขึ้นจริง และช่วยให้ทุกความหวังในการกลับมามองเห็นเป็นไปได้
กว่า 1,000 ดวงตาได้รับการผ่าตัดในเดือนเดียว ทำให้กว่า 1,000 เรื่องราวชีวิตได้เริ่มต้นใหม่พร้อมกับแสงแรก ที่จะช่วยนำทางผู้คนมากมายไปสู่คุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น
สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าการผ่าตัดทุกวัน ก็คือความร่วมแรงร่วมใจของทุกโรงพยาบาลทุกองค์กร ตลอดเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา เพื่อมอบชีวิตใหม่ที่มองเห็นได้อีกครั้ง
ขอบพระคุณการรวมพลังของทุกภาคส่วนที่เชื่อในคุณค่าของการมองเห็น สำนักงานพระคลังข้างที่ กระทรวงสาธารณสุข สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.โรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชนครไทย สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพิษณุโลก โรงพยาบาลโพนทอง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด โรงพยาบาลพิบูลมังสาหาร สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดอุบลราชธานี โรงพยาบาลแกลง สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดระยอง สายการบินแอร์เอเชีย ส่งโอกาสผ่านท้องฟ้าทำให้ใครๆก็มองเห็นได้ มูลนิธิสุทธิรัตน์อยู่วิทยา พันธมิตรผู้ร่วมขยายโอกาสในการมองเห็นสู่สังคมไทยทั่วประเทศ มูลนิธิช่วยคนตาบอดแห่งประเทศไทยในพระราชินูปถัมภ์ มูลนิธิเมืองไทยยิ้ม เครือมติชน และส่วนราชการจิตอาสา ผู้นำชุมชนทุกพื้นที่ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณคุณตาคุณยายทุกท่าน ที่ไว้วางใจ และรอคอยการมาถึงของหน่วยผ่าตัดต้อกระจกเคลื่อนที่โรงพยาบาลจักษุบ้านแพ้วด้วยความหวังนะคะ ไม่ใช่แค่บางคน แต่ทุกคนควรได้รับโอกาส Chance for Sight ร่วมสร้างโอกาสในการมองเห็น